สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกเราจะมาพูดคุยแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะเมื่อวานเราเรียนมาแล้ว ซึ่งเราเรียนเป็นตอนที่หนึ่ง วันนี้ครูออยมาสอนต่อเป็นตอนที่สองนะคะ สำหรับคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะลูกจะเป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงความหมายที่ขัดแย้งกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะที่เราเรียนผ่านมา ครูออยก็ให้แนวทางกับเด็กๆแล้วว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ความหมายของเขาจะขัดแย้งกัน ไม่ใช่ว่าความหมายจะไปในทางเดียวกันหรือเหมือนกันนะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกันจะเป็นคำที่แสดงให้เราเห็นถึงการขัดแย้งกันนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆมาดูตัวอย่างกันเลยว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกันวันนี้ ครูออยนำคำอะไรมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านนะคะ เด็กๆพร้อมไหมลูก ครูออยแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือ โดยให้เด็กๆนะคะ อ่านฝั่งซ้ายมือครูออยก็คือฝั่งด้านนี้ก่อน แล้วค่อยไปอ่านฝั่งนี้ เอาใหม่ให้อ่านจากฝั่งกว้างตรงข้ามกับแคบ แล้วอ่านยาวมาเลย จนถึงคำว่าเช้า ตรงข้ามกับค่ำ แล้วค่อยมาเริ่มที่คำว่าจริง ตรงข้ามกับเท็จ จนถึงขวาตรงข้ามกับซ้าย ครูออยจะนับหนึ่งถึงสิบ เด็กๆเตรียมให้พร้อมเลยนะคะ เราจะอ่านพร้อมกันนะลูก แล้วเดี๋ยวครูออยจะสุ่มถามระหว่างที่เรียนออนไลน์ว่าคำนี้ตรงข้ามกับคำว่าอะไร โดยการสุ่มครูออยอาจจะไม่ได้เอาคำที่อยู่ด้านหน้าถาม อาจจะถามจากคำที่อยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมีสตินะคะ มาเริ่มอ่านจากคำว่ากว้างก่อนนะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วพร้อมเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ มีหนึ่งกับศูนย์ เด็กๆพร้อมนะลูกนะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ กว้างตรงข้ามกับแคบ กลัวตรงข้ามกับกล้า ขาวตรงข้ามกับดำ ง่ายตรงข้ามกับยาก เช้าตรงข้ามกับค่ำ จริงตรงข้ามกับเท็จ ตื่นตรงข้ามกับหลับ ถูกตรงข้ามกับแพง เข้าตรงข้ามกับออก ขวาตรงข้ามกับซ้าย ซึ่งจากตัวอย่างในสไลด์นี้นะคะ คำที่มีความหมายตรงข้ามกัน จะเห็นว่ามีกว้างก็ต้องมีแคบ กลัวตรงข้ามกับกล้า ขาวตรงข้ามกับดำ ง่ายตรงข้ามกับยาก ยกตัวอย่างเช่น เลขคณิตข้อนี้ง่าย ส่วนอีกข้อยาก จากนั้นเช้าตรงข้ามกับค่ำ จริงตรงข้ามกับเท็จ ตื่นตรงข้ามกับหลับ ถูกตรงข้ามกับแพง เข้าตรงข้ามกับออก ขวาตรงข้ามกับซ้าย ซึ่งคำเหล่านี้เราใช้ในชีวิตประจำวันนะลูกนะ บางคนกลัว มีความกลัว มีความหวาดระแวง แต่บางคนกล้าแสดงออก บางคนครูออยยกตัวอย่างเหตุการณ์ในห้องเรียน ให้ออกมาพูดแนะนำตัวเอง ให้ออกมาอ่านหนังสือ มาเป็นตัวแทนพาเพื่อนอ่าน เด็กๆบางคนกลัว กลัวอ่านผิด กลัวเพื่อนล้อ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เพราะว่าการอ่านเนี่ยครูออยจะบอกเด็กๆอยู่ สำหรับใครที่อ่านไม่ได้เนาะ ซึ่งกลัวก็ตรงข้ามกับกล้า ซึ่งเด็กๆนะคะ บางคนมีความกล้าแสดงออก กล้าที่จะได้ลองได้เรียนรู้นะคะ แต่ว่าต้องกล้าให้อยู่ในความพอดีนะคะ นอกจากนี้มีคำว่าตื่นกับคำว่าหลับที่ครูออยจะยกตัวอย่าง ตอนเช้าเราตื่นนอน แต่พอถึงเวลากลางคืนเราก็จะนอนหลับ ซึ่งจะตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นครูออยจะเริ่มถามเด็กๆแล้วนะคะ โดยเป็นคำที่อยู่ในสไลด์นี้ทั้งหมด ครูออยจะถามสลับกันไปสลับกันมาทั้งหมด สี่คำ เด็กๆพร้อมนะ มีสตินะคะ ดูตรงนี้ให้ดี ครูออยถามตรงไหนรีบตอบทันที ร่วมกันนะ ตอบในวิดีโอนะคะ เท็จตรงข้ามกับคำว่า ว่า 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 จริง ขาว ตรงข้ามกับคำว่า ขาว ตรงข้ามกับคำว่า ดำ กลัว ตรงข้ามกับคำว่า กลัว ตรงข้ามกับคำว่า กล้า ออกตรงข้ามกับคำว่า ออกตรงข้ามกับคำว่าเข้านะคะ เด็กๆสามารถแคปหน้าจอตรงนี้ หรือเด็กๆอยากจะเขียนใส่กระดาษใส่สมุด หรือบางคนสะดวกปริ้นออกมาไว้อ่านก็ได้นะคะเนาะ ซึ่งคำที่มีความหมายตรงข้ามกันตรงนี้ เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และนอกจากนี้ครูออยนะลูกมีตัวอย่างของประโยค ซึ่งเป็นประโยคคำที่มีความหมายตรงข้ามกันมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่าน แล้วก็ได้ดูว่าในแต่ละประโยคคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน คือคำว่าอะไรบ้างนะคะ เด็กๆดูที่ประโยคนี้เลย มีทั้งรูปภาพมาให้แล้วก็มีประโยคด้านล่าง ประโยคบอกว่าสุนัขจิ้งจอกตัวเล็ก กับสิงโตตัวใหญ่เป็นเพื่อนรักกัน เพราะฉะนั้นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันในประโยคนี้ คือคำว่าอะไรลูก เด็กๆตอบครูออยได้ไหมคะว่าคือคำว่าอะไร ประโยคที่ว่าสุนัขจิ้งจอกตัวเล็ก กับสิงโตตัวใหญ่ เป็นเพื่อนรักกัน เด็กๆเห็นหรือยังลูกว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกันคือคำว่าอะไร ก็คือคำว่าเล็กตรงข้ามกับคำว่าใหญ่นั่นเองค่ะ จากนั้นประโยคที่สอง หมาป่าหัวเราะเด็กที่ยืนร้องไห้ข้างต้นไม้สำหรับประโยคที่สองตรงนี้เด็กๆได้หรือยังลูก ว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกันคือคำว่าอะไร หมาป่าหัวเราะ เด็กที่ยืนร้องไห้ข้างต้นไม้ เพราะฉะนั้นก็คือคำว่าหัวเราะตรงข้ามกับร้องไห้ ซึ่งหัวเราะก็คือสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่วนการร้องไห้ก็คือทุกโศกเศร้าใจเสียใจนะคะ จากนั้นประโยคที่สาม หลานเงยหน้าขึ้นมาดูยายที่กำลังก้มหน้าปลูกข้าว เงยหน้าก็คือเราต้องมองด้านบน ส่วนการก้มหน้าก็คือก้มลงมองข้างล่าง เพราะฉะนั้นเด็กๆได้หรือยังคะว่าประโยคหลานเงยหน้าขึ้นมาดูยายที่กำลังก้มหน้าปลูกข้าว ประโยคนี้คำที่มีความหมายตรงข้ามกัน คือคำว่าอะไรลูก คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คือคำว่าเงยกับคำว่าก้ม เงยก็คือมองบนเลยลูก ก้มก็คือมองล่างนะคะ จากนั้นประโยคที่สี่ แม่ค้าขายน้ำได้กำไร ส่วนพ่อค้าขายลูกโป่งขาดทุน จากประโยคนี้กำไรเป็นไรที่ลงท้ายด้วยตัวที่เป็นรอเรือ แต่ถ้าเป็นกำไลที่ไลเป็นลอลิง จะเป็นเครื่องประดับที่เราใส่กัน เพราะฉะนั้นตรงนี้กำไรเป็นไรที่เป็นรอเรือ หมายถึงการได้ลูก ได้มาเพิ่มนะคะ ส่วนขาดทุนก็คือการที่เราลงทุนไปเยอะๆ แล้วผลตอบรับหรือสิ่งที่เราได้รับเนี่ยน้อยกว่าสิ่งที่เราลงทุนไป หรือสิ่งที่เราเสียไปนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อที่สี่เนาะ ครูออยสรุปให้เลยว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน คือคำว่ากำไรกับคำว่าขาดทุน กำไรคือเราลงทุนหรือเสียอะไรไป เราได้มา ได้มามากกว่าเดิมด้วย ส่วนขาดทุนคือเราออกแรงไปเท่านี้ แล้วเรายังต้องเสียแรงหรือเสียเงินอีกมากมาย นี่คือคำว่ากำไรกับขาดทุนนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายนะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สำหรับคำที่มีความหมายตรงข้ามกันตอนที่สอง จะเป็นการทบทวนทั้งความหมายของคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน พาเด็กๆฝึกอ่านคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน แล้วก็พาเด็กๆฝึกอ่านประโยค จากนั้นดูว่าในแต่ละประโยคคำที่มีความหมายตรงข้ามกันคือคำว่าอะไรใช่ไหมลูก และก่อนที่ครูออยจะไปชี้แจงแบบฝึกหัดนะคะ ครูออยขอย้ำกับเด็กๆอีกหนึ่งรอบว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน คือหรือหมายถึงคำที่แสดงให้เราเห็นว่าคำนั้นเขามีความหมายขัดแย้งกัน หรือพูดง่ายๆว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ความหมายทั้งสองคำเนี่ยจะไม่ไปทางเดียวกัน จะขัดแย้งกันทันทีนะคะสำหรับวันนี้แบบฝึกหัดเนาะจะเป็นในเรื่องของคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน โดยจะเป็นตอนที่สองนะคะ เพราะตอนที่หนึ่งเราทำเมื่อวานในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีอยู่สองข้อใหญ่ วันนี้ค่ะ คือหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ก็จะเป็นหน้าที่อยู่ถัดมาเลย จะเป็นข้อสามใหญ่กับข้อสี่ใหญ่ โดยข้อสามใหญ่นะคะ ให้นักเรียนนะลูก เขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน กับคำที่กำหนดให้ โดยคำที่กำหนดให้จะมีอยู่ห้าคำ จากนั้นฝั่งตรงข้ามตรงข้ามนะคะ เด็กๆจะต้องไปเติมคำเพื่อให้คำที่อยู่ด้านตรงข้ามเนี่ยเป็นคำที่มีความหมาย ยกตัวอย่างเช่น ข้างบนก็ตรงข้ามกับข้างล่างนะคะ ข้างบน ข้างล่าง จากนั้นเสื้อคับก็คือเสื้อที่ใส่แล้วมันแน่นมากคือเสื้อคับ ก็ต้องตรงข้ามกับคำว่าเสื้อหลวมนะลูกนะนี่คือตัวอย่างเด็กๆลองไปเขียนดู แล้วอย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะ จากนั้นข้อสี่ใหญ่ ให้นักเรียนเติมคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ลงในช่องว่างของแต่ละข้อ เพื่อให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ มีทั้งหมด ห้า ข้อ ครูออยยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เด็กๆฟังให้ดีนะคะ ปู่ย่ามีอายุจุดๆๆหลานมีอายุจุดๆๆเพราะฉะนั้นเราลองนึกภาพคุณปู่กับคุณย่าจะต้องมีอายุที่มาก ส่วนหลานก็คือมีอายุที่น้อย แล้วเด็กๆลองเอาคำว่ามากกับคำว่าน้อยไปเติม มากเติมตอนแรก น้อยเติมด้านหลัง หลังจากเติมเสร็จเราลองมาอ่าน ปู่ย่ามีอายุมาก หลานมีอายุน้อย ซึ่งคำว่ามากกับคำว่าน้อยก็เป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ เดี๋ยวครูออยจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ เป็นข้อที่ห้าด้านล่างสุดเลย ประตูบานนี้เปิดโดยการจุดๆๆออก แต่บานนั้นต้องจุดๆเข้ามา ย้ำอีกหนึ่งรอบ ประตูบานนี้เปิดโดยการจุดๆๆออก แต่บานนั้นต้องจุดๆเข้ามา เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ประตูออกไปคือเราอะไรลูก เราผลักออกไป ส่วนการที่จะทำให้ประตูนั้นเข้าหาเรา เราก็ดึงเข้ามา จะเห็นว่าข้อที่ห้าเติมคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน คำว่าผลัก ผอลออะกอผลัก แล้วก็คำว่าดึงนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำดู แต่อย่าลืมว่าต้องเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ไม่ใช่ว่าอยากจะเติมอะไรก็เติมนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำดูเนาะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้นะคะ ฝากในเรื่องของคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ซึ่งเราเรียนมาสองตอน เรียนวันจันทร์แล้วก็เรียนวันนี้คือวันอังคาร เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะ อาจจะทบทวนในคลิป ย้อนไปทบทวนของเมื่อวานด้วยก็ได้ หรือจะไปฝึกอ่านในแบบฝึกหัดภาษาไทย ซึ่งจะอยู่หน้าไหนเด็กๆต้องดูที่สารบัญว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนั้นอยู่ที่หน้าเลขอะไร แล้วไปเปิดนะคะ แล้วก็จะมีให้เด็กๆอ่านนะลูกนะ สำหรับวันนี้อย่าลืมแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มีเลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขสองนะคะ สวัสดีค่ะ